คำว่าอย่านะ หยุดนะคำนี้พูดบ่อยกับเด็กใช่ไหมคะยาเมเตะ เวลาตอนเราเด็กๆเนี่ยก็ดื้อใช่ไหมซนใช่ไหมทำอะไรที่มันจะเป็นอันตรายอย่างเงี้ย แม่เราก็จะบอกว่ายาเมเตะยาเมเตะอย่านะหยุดนะ โยชินาไซ โยชินาไซเวลาเราทะเลาะกันกับเพื่อนตอนเด็กๆใช่ไหมแล้วคุณแม่หรือว่าคุณครูเนี่ยมาออกมาแยกกันนะคะห้ามโยชินาไซยัจจะดาเมโยทำอะไรที่แบบมันเป็นอันตรายนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่อนุญาตให้ทำเนี่ยยัดจะดาเมโยห้ามทำนะอย่าทำนะหรือว่าเราจะใช้คำกริยาเลยทำเป็นรูปในนะคะก็คือปฏิเสธนั่นเองแล้วใส่กับคำว่าเดไนเดจุดจุดจุดไนเดเอาคำที่เรายกตัวอย่างกันบ่อยๆทาเบมัสก็คือกินเอาทำเป็นรูปในเรื่องรูปในนะคะใครที่ยังเปลี่ยนไม่เป็นเซนเซมีสอนเป็นคอร์สคำกริยานะคะรวมไว้ทุกรูปเลยผันคำกริยารูปไหนรูปไหนผันอย่างไรนำไปใช้อย่างไรบ้างมีในคอร์สคำกริยาง่ายนิดเดียวสามารถค้นหาแล้วก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่ทาเบมัสทาเบมัสทำเป็นรูปในได้เป็น <laughs> ทาเบไนทาเบไนแล้วก็ใส่เดกุดาไซทาเบไนเดกุดาไซก็คือกรุณาอย่ากินนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราพูดกับเด็กๆแล้วก็พูดง่ายๆเนาะกันเองอะทาเบไนเดทาเบไนเดอย่ากินนะบางทีอาหารที่มันไม่ควรทานใช่ไหมมันตกพื้นแล้วมันเสียแล้วบูดแล้วเราก็บอกว่าอะไรคะทาเบไนเดอย่ากินนะลูกคำต่อไปก็คือดื่มโนมิมัสโนมิมัสทำเป็นรูปในได้เป็นโนมาไนโนมาไนเดถ้าเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมนมนี้มันบูดแล้วนะลูกกินไม่ได้นะดื่มไม่ได้นะก็จะเป็นโนมาไนเดโนมาไนเดโออย่าดื่มนะคำว่าไปละกันไปก็คืออิคิมัสอิคิมัสไปเปลี่ยนเป็นรูปในอิคาไน อิคาไนเด อิคาไนเดอย่าไปนะ คำว่าเนมัสละกันเนมัสนอนอย่านอนนะต้องมาทำกันบ้านนะลูกเนไนเดเนไนเดกุดาไซเนไนเดอย่านอนนะเราลองนำคำกริยาอื่นๆที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันมาทำเป็นรูปในแล้วก็ใส่เดะตรงนี้ก็จะหมายความว่าอย่าทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะในซีรีส์ภาษาญี่ปุ่นเด็กๆเนี่ยเซนเซได้นำสไลด์นะคะเอามาทำเป็นไฟล์ PDF ให้หนูดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะลิงก์ดาวน์โหลดก็จะอยู่แถวๆคลิปเนี่ยแหละนะคะยังไงก็อยากให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะจะมาตาไลชื่อ
มีน้องๆนักเรียน 2 คน 3 คนก็ปริ้นเป็น 2 หน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ขนาด A4 เนี่ยมี 2 หน้าก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เองนะคะ ไม่ได้ไปสอนใครที่ไหนใช้จำเองก็เนี่ยปริ้นเป็นเล็กๆแบบนี้น่ารักดีนะคะนะยังไงก็ฝากเอาไว้นะเซนเซว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ